สวัสดีครับ พบกับผมต้น Perfect Score เป็นไปตามที่คาดนะครับเชลซีทีมรักแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดดาวให้กันไว้เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ล่อไป 4-1 นะครับ อีกคู่ครับน่าเสียดายแอตเลติกบิลเบาที่เลือกให้กันไว้ แพ้ไป 2-0 นะครับ ติดดาวเข้าแต่แจ็คพอตจับรวมกันไม่แตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุยกันต่อหยิบมาเหมือนเดิมนะครับ2คู่ที่น่าสนใจ ชอบใส่กันมา ไม่ชอบก็ผ่านกันได้สำหรับเมื่อวานนะครับในไลฟ์สดถ้าใครติดตามผมขอแสดงความยินดีด้วย ไม่ว่าจะรอบเย็น 2 คู่นะครับหรือรอบดึกอีก 2 คู่ก็มาตามนัดทุกคู่นะครับเยี่ยมโปสุดๆนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่มของเรารวมเซียน 911 สปอร์ตครับแอดตามเสื้อเข้ามาได้เลยทีเวน911 มีแอดนำหน้า หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย อย่างที่ผมบอกไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวเต็มไปด้วยเหล่ากูรูชื่อดังมากมาย และทีเด็ดของทุกคนนะครับอยู่ในโน้ตกลุ่มเข้ามาแล้วนะครับตัวเลือกเยอะแน่นอนสำหรับวันนี้ครับคู่แรกเราไปกันที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกเตะเวลา 4 ทุ่มฮอนก้าครับพบเจอกับทางด้านของคอสกาเจ้าบ้านฮอนก้าผลงานในช่วงนี้ถือว่ายังดูทรงๆ 9 นัดที่ผ่านมานะครับชนะเสมอแพ้ไปอย่างละ 3 เกม ตอนนี้ครับอยู่อันดับ 4 มีอยู่ 12 แต้ม ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรด้วย ส่วนทีมเยือนอย่างคอสกานะครับผลงานก็ไม่ดีเช่นกัน 8 นัดที่ผ่านมาแพ้ไป 4 เกม เสมอไป 3 ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านดูจากสถิติที่ผ่านมา ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะครับอันดับ 10 มีอยู่ 6 แต้ม คู่นี้นะครับการพบเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีเหมือนกันผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ถ้าวัดฟอร์มกันในตอนนี้มองว่าเจ้าบ้านอย่างฮอนก้าอาจจะดูดีกว่านิดๆแต่วันนี้ครับมาค่อนข้างจะรุนแรงมาแบบนี้ทีไรไม่ค่อยผ่านด้วย เพราะฉะนั้นยืนไปที่ทีมเยือนอย่างคอสก้าครับบุกไปนัดนี้ผมว่ายันไหวถึงแพ้ก็แพ้แค่เม็ดเดียว รอเยี่ยมโปกันได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเตะเวลา 1:45 ด็อกเฮด้าครับพบเจอกับทางด้านของ UC ดับลินเจ้าบ้านด็อกเฮด้านะครับเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของแชมป์ล็อกโรเวอร์มา2-1 แต่ผลงานรวมเนี่ยถือว่ายังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควร 10 นัดที่ผ่านมานะครับแพ้ไป 5 เกมเสมอไป 3 ชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้น ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านในช่วงนี้ก็ยังดูไม่ค่อยดี อันดับ 8 นะครับเกือบท้ายตารางมีอยู่ 17 แต้มฝั่งผู้มาเยือนครับอย่าง UC ดับลินเองผลงานก็ไม่ดีเลยนะครับมีแต่คำว่าแพ้ 10 นัดที่ผ่านมาของพวกเขาแพ้ไปถึง 7 เกม เสมอไป 2 ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนผลงานการเล่นเกมเยือนก็ย่ำแย่ตามฟอร์มเลย อยู่ท้ายตารางนะครับอันดับ 10 มีอยู่ 6 แต้มสำหรับคู่นี้นะครับเจอกันมาช่วงหลังเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะ เทียบฟอร์มในตอนนี้มองว่าอาจจะดูไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ แต่วันนี้ครับด็อกเฮด้าเนี่ยมาค่อนข้างจะรุนแรงเลยทั้งที่อันดับใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นครับยืนที่เจ้าบ้านอย่างด็อกเฮด้ามีดีในบ้านแน่นอน รอแค่เม็ด 2 เพื่อเยี่ยมโปกันได้เลย ต้น Perfect Score ติดดาวไปที่ทางด้านของคอสกา2คู่ที่จัดให้นะครับมีคอสกาและด็อกเฮด้านะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้อยากตามเข้าไปสนุกด้วยกันในกลุ่มของเรา รวมเซียน 911 สปอร์ตคลับ แอดมาได้เลยทีเวน911 มีแอดนำหน้า หรือไม่ไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย จัดหนักจัดเต็มให้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นค่ำคืนนี้ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกรับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคน ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ